เรายังอยู่กันที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมานะครับแต่ว่าวันนี้จะแข่งขันกันอีกหลายคู่ อีกหนึ่งทีมที่มีความเคลื่อนไหวคือทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับล่าสุดนั้นซลาตัน อิบราฮิโมวิชศูนย์หน้าตัวเก่งออกมากระตุ้นทีมนะครับว่าอย่าเพิ่งถอดใจเรื่องของการลุ้นแชมป์ครับโดยที่แมนยูไนเต็ดนั้นอยู่อันดับที่ หก ของตารางตามหลังเชลซีจ่าฝูงก่อนลงสนามส่งท้ายปี สองพันสิบหก นะครับในเกมที่เจอกับมิดเดิลสโบรห์ที่สนามโอลด์แทรฟฟอร์ดในคืนนี้โดยฟอร์มล่าสุดนั้นถือว่ายอดเยี่ยมมากๆครับเก็บชัยชนะมา สี่ เกมหลังสุดชนะรวดหมดเลยนะครับล่าสุดอิบราฮิโมวิชศูนย์หน้าตัวเก๋าของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคิดว่าทีมนั้นยังมีโอกาสก่อนหน้านี้ทีมมี
Just coming in.
ช่วงเวลาซึ่งผลการแข่งขันไม่เป็นใจแม้ว่า
I think uh, the whole Premier League
ทีมจะเล่นได้ดี
to be re representing Manchester United is the
แต่ทีมกำลังพยายามที่จะลดช่องว่างดังนั้นหวังเป็นอย่างยิ่งนะ ครับว่าทีมอื่นๆนั้น
is the big thing. I think every game will be
จะสะดุด ทำให้ทีมจี้ติดมาก
will be wow for, for the world,
ขึ้น นักเตะ ทุกคนทำงานหนัก เพื่อเป้าหมายนี้และ
and uh, especially everything that is going on with, like you said, with the new coaches, with the new players.
เป้าหมายสูงสุดนั่น คือการคว้า แชมป์ในซีซั่น นี้ให้ได้นะครับ สำหรับอิบราฮิโมวิชคนนี้ยิงไปแล้ว สิบเจ็ดประตูภายใต้สีเสื้อ
I think Victor is doing
ของแมนเชสเตอร์
great things.
ยูไนเต็ดหลังจากมาร่วมทีมด้วยค่าตัวฟรีเพราะว่าหมดสัญญากับปารีสแซงต์แชร์แมงของฝรั่งเศสเมื่อซีซั่นที่ผ่านมานะครับผลงานถือว่ายอดเยี่ยมมากๆนะครับ
He's doing